สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องผู้กูทุกคนครับผมมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานเช่นเคยพี่น้องครับผมก็คือเก่าพี่น้องครับผมเอิ้นพี่เอิ้นน้องกินข้าวเนาะมื้อนี้กินข้าวข้าวเช้าพี่น้องมื้อนี้ก็ได้กุ้งเต้นก้อยกุ้งนั่นเองพี่น้องครับผมแซ่บๆอาหารอีสานบ้านเฮาข้าวเหนียวฮ้อนๆพ่อใหญ่ตุ่ยก้อยใส่บักกอกพี่น้อง
ตำ
เห็นบ่
บ่แม่น
ในบักกอก
บ่แม่นก้อยเป็นโจตำเอา
อือหือแซ่บมามาพี่น้องแซ่บๆลงมือกันเลย โอ้ยใหญ่ห้าง
ในบักกอก
แซ่บ อ่า หาข้าวหาน้ำมาพี่น้อง กินข้าวนำพ่อใหญ่ตุ่ยมื้อนี้ อืม
กุ้งเต้นกุ้งบ่เต้นนะกุ้งตำ
กุ้งเต้นอยู่ตอนซื้อมาที่แรกพี่น้องวันนี้เอามาตำ เอาเลยเศร้าเต้น <laughs> เคียงเคียงพี่น้องเคียงเคียง ผักหลายอย่างนานาชนิด อือหือ ที่ขายบ่ได้พี่น้อง ผักแพรว อืม ผักแพรวผักชี หลายอย่าง นี่ผักกาดหิน อืม วาซาบิบ้านนอกอีสาน นี่ อือหือ แซ่บคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ได้บรรยากาศ แดดร่มลมตกพี่น้องครับผม อยู่ใต้ร่มไม้ได้บรรยากาศดีดีลมหนาวว่อยๆเลยเดี๋ยวนี้ อยู่หม่องพ่อใหญ่ตุ๋ยอยู่ หอตะหนาวพี่น้องเพิ่งเพิ่งหนาวเมื่อคืนนี่ อือหือ มาเด้อพี่น้องครับผม สิบ่ว่าพี่พี่น้องทาง YouTube หรือว่า Facebook เนาะพี่น้องเนาะ สองช่องสองทางเนาะพี่น้อง แล้วขอขอขอบบุญขอบคุณ พี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคนที่ให้เกียรติเข้ามารับชม พ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานด้วยดีเสมอมาเนาะพี่น้อง ถือว่าว่าทาง YouTube หรือว่า Facebook นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อือหือครับ กลัวพ่อใหญ่ตุ่ยสิหาซื้อมาได้พี่น้องเอ้ยหากินยากแถวพ่อใหญ่ตุ่ยอยู่กรุงเต้น หัวปี เขายังบ่ทันแก้วเพิ่งเพิ่งถอดออกมาพี่น้องต้นเขาล้ม อืม เพื่อตุยเสียดายเลยเอามากิน อืม กับก้อยกุ้งให้มา อืม เนี่ย นี่น้อง อันนี้ผักชีพี่น้อง อืม ผักชีสร้างหรือว่าผักชีล้อมบ้านเฮา อืม บางบางบางพื้นที่เขาเจ้าก็เอิ้นผักผักชีป่าจังซี่แหมพี่น้อง แซ่บหอมพ่อใหญ่ตุ้ยว่ามันแซ่บดีอยู่ อืม เนี่ยเข้ากันดีกับก้อยกุ้ง ผักแพรว หอม อืม ก็แม่นหิวข้าวหรือว่า มันเป็นไงบุพี่น้อง
โดนๆก็กินเท่านึง
มันก็แซ่บบาดหนึ่ง
ผมผมไม่ได้กินก็เสีย
อืม
เพิ่งจะได้กิน
เพิ่งได้กินหาหาซื้อยาก
เขาก็หาเขาก็หาหมองพ่อ พ่อหมองเนาะเนาะ
อืม อืม ลูกโดด อืม
เพิ่นมาว่าให้ใส่แบบพริกหลาย ก้อยกุ้งตำกุ้งมันเผ็ด
กินบักพริกหน่วยน้ำ อืม หัวปี อือหือ อืม คุยเลยมัน อืม
เอาล่ะ เอาล่ะ ฟังก็ ฟังเพิ่น ชิมกันนะครับ
หัวปีกับฝาด
เผ็ดแล้ว
ฝาดฝาด แซ่บพี่น้องแซ่บ
อิ่มละ กินไป
เผ็ด
อิ่มแล้วพี่น้อง
แซ่บพี่น้อง แป๊บเดียวอิ่ม ครับพี่น้องครับผม สำหรับคลิปคลิปนี้เนาะ กับพ่อใหญ่ตุ้ยก็เสนอเมนูง่ายๆเนาะพี่น้องนั่นก็คือก้อยกุ้งหรือว่ากุ้งเต้นเจ้าเต้นเนาะพ่อใหญ่ตุ้ยตำจนว่ามุนพี่น้องครับผม กับใส่กรอกฝากกันน้อยพี่น้องครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ เผ็ดแห้งหลายลิ้นพันกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานในเด้อพี่น้องครับผมบ่ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้เฮาเฮาสองคนก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ